เปิดดวงคู่พ่อลูกนะครับผมพ่อจ๋ากับลูกจ๋าน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกกับบอสนกพงศกรนะครับ
ค่ะ
ในปี 2567 ก็คือปีหน้าที่จะถึงนี้
ค่ะ
ปีนี้ก็คือใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะ 2566 อีกไม่กี่วันเอง
อือฮึ
2-3 วันก็จะสิ้นสุดแล้ว
ค่ะ
เรามาเปิดดวงของคู่พ่อลูกพ่อจ๋าลูกจ๋าในปีหน้ากันดีกว่าว่าจะเป๊ะจะปังอลังการขนาดไหน
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ว่ารู้สึกว่าตั้งแต่พ่อลูกเนี่ยมาอยู่ด้วยกันตั้งแต่น้องอาอายเข้ามาในชีวิตบอสนกรู้สึกว่าดวงของทั้งคู่เปลี่ยนไปมาก
ค่ะ ค่ะใช่
ที่เห็นได้ชัดคือดวงของน้องอาอายเองเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือพอมาอยู่กับพ่อนกแล้วพอมาอยู่กับเสียงวิหกแล้วมีคนรักคนเมตตาเยอะมาก
ค่ะ อ่าฮะ จริง
มีพ่อพ่อแม่แม่ FC เยอะ
อือฮึ
มากๆ
ใช่
นั่นแหละแล้วก็บอสนกเองก็เหมือนกัน
อ่าฮะ
บอสนกเราก็รู้สึกว่าบอสนกหลังจากก่อนหน้านี้ที่มี FC มากอยู่แล้วมีฐานแฟนคลับเยอะอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้บอสนกดูมีออร่ามีสดใสมากมีความสดใสมากขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ อ่าฮะ จริง ใช่ค่ะ ดูจากที่แบบว่าคลิปหลายๆคลิปทุกคลิปเลยก็ว่าได้รอยยิ้มของบอสนกพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเป็นรอยยิ้มที่เป็นความสุขจริงๆที่เราไม่ได้เห็นแบบบอสนกยิ้มแบบนี้มานานมากคือแบบยิ้มยิ้มแบบว่าตลอดเวลาขึ้นเวที
ครับ จริงครับ
on stage ทุกครั้งมีรอยยิ้มสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับแฟนเพลงทุกครั้งเลยอืม
เหมือนประมาณว่าได้กำลังใจดี
ค่ะ
มีกำลังใจในการทำงานทุกวัน
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าความว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยบางทีอาจจะต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่าง
อือฮึ
มีความเครียดบ้างมีต้องความแบบว่าความคิดในทางบริหารด้วย
ค่ะ
ไหนจะต้องคิดเรื่องโชว์เรื่องอะไรอีกหลายๆอย่างแต่พอมีลูกสาวเข้ามานี่คือเป็นหนึ่งกำลังใจสำคัญที่ทำให้นกพงศกรยิ้มได้อย่างมีความสุขทุกวันนี้ชื่อว่าดวงหนุนสมพงษ์กันมากๆคู่พ่อลูกสองคนนี้แล้วทั้งคู่นะยังเกิดราศีเดียวกันอีกต่างหาก
อือฮึ อือฮึ ใช
น้องอาอายสกุณาพรเกิดวันที่
่
20 พฤศจิกายน
ค่ะ
บอสนกพงศกรเกิดวันที่ 25 พฤศจิกายน
อือฮึ
ห่างกันแค่ 5 วันเองนะในพูดถึงว่าวันคล้ายวันเกิดเนาะ
ใช่ ใช่
และทีนี้พอจะมาเปิดดวงแล้วจริงๆเนี่ยก็คือเกิดในราศีเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ ก็คือราศีพิจิกนั่นเอง
อือฮึ
ราศีพิจิกนั่นเอง
ครับผมแล้วทางตอนนี้เนาะพอมันจะถึงปีใหม่แล้วเขาก็เลยแบบว่าลงเรื่องดวงกันมาละเพราะว่าหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะอยากจะเช็คแล้วว่าดวงปีหน้าเราเนี่ยจะเป็นยังไงจะรุ่งจะปังจะอะไรยังไงหรือว่าถ้าใครยังไม่ปังจะต้องไปแก้ตรงไหนจะต้องไปเสริมดวงที่ไหนอะไรยังไงแต่ทีนี้ละ
อ่า อ่าฮะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เราสองคนก็เลยอยากมาเปิดดวงของน้องอาอายกับบอสนกให้ฟังว่าจะดวงยังไงดวงดีแค่ไหนแต่
ค่ะ ค่ะอืม
อ่านคร่าวๆมาแล้วก็คือดวงดีพอสมควรนะแต่ก็มีเรื่องที่แบบว่า
ดี ค่ะ
ต้องระวังไหม
อันนี้มีค่ะมีค่ะ
ต้องมาฟังนะต้องมาฟังนะให้พี่ยาย่าอ่านนะครับ
แต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยเนาะบ่าวโจ้เนาะ
อ๋อ ครับผมก็คือเรื่องดวงเนี่ยก็เชื่อไว้ก็ไม่ได้ผิดหรือคนที่ไม่ได้เชื่อเลยก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าเชื่อไว้ก็ได้เนาะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตก็ดีแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า อ่า ใช่ค่ะ อ่ะเรามาฟังกันเนาะสำหรับลัคนาราศีพิจิกเนาะปี
อือฮึ ครับผม
ที่ขยันแล้วรวยประสบโชคดีร่ำรวยฟันธงนี่อย่างนี้เลยบุญกุศลเทวดาเกื้อกูลดวงจะโดดเด่นหลัง30เมษายน2567ต้องทำความดีหว่านไว้ก่อนแล้วจะผลิดอกออกผล
อืม อืม อืม
การงานมีโอกาสได้งานใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตั้งแต่ต้นปีคุณจะดีมีโอกาสขายดีซื้อมาขายไปซื้อง่ายขายคล่อง
อือฮึ อื ม อืม
มีกำไรไม่ขาดทุนโชคดี
ครับผม
การเงินสู้แล้วรวยการเงินจะมาเล็งคุณในรอบ12ปีจะต้องต่อสู้ต้องทำอยู่เฉยๆไม่อยู่เฉยๆจะรวยไม่ได้
อืม อืม
ได้เงินมาต้องใช้หนี้มีช่องทางของรายได้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง
ครับ อือฮึ
ได้มากหรือน้อยอยู่ที่คุณ
อืม
มีโอกาสไปไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแล้วจะรวยเป็นแนวทางช่วยเสริมหนุนเป็นกำลังค่ะ ความรัก ชีวิตมีความสุขในรอบ12 ปีใครโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่แท้คนส่วนใหญ่ที่เกิดราศีพิจิกมีโอกาสเลิกหากไม่ใช่คู่แท้กัน
อืม อืม ครับ
ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สุขภาพบ้างมีโอกาสเจ็บป่วยจากความดื้อ
ครับ
ขาดวินัยทางโภชนาการโรคผลกระทบต่างๆจะเกิดขึ้นมกราคมถึงเมษายน จะน่ากลัวนิดหน่อยเท่านั้น
ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไหว้พระนอนในหลายๆวัดใกล้ที่ไหนไปที่นั่นพระพุทธเจ้า28พระองค์นี
อืม อืมครับผมขอบคุณหมอลักษณ์ฟันธงด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณข่าวจากทางไทยรัฐออนไลน์ด้วยครับ
่ คร่าวๆค่ะ
เป็นยังไงลองมาวิเคราะห์คร่าวๆสิเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะ
อ่ะ อันแรกเลย เขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ขยันแล้วรวย
อ่า
ประสบโชคดีร่ำรวยฟันธงว่าอย่างนั้น
พูดถึงความขยันเขาขยันอยู่แล้วแต่บอกว่าปีนี้จะขยันแล้วรวยแล้วว่าปีนี้เรารู้สึกว่าหมอลำเสียงวิหกเองมาถึงฤดูกาลที่4แล้วเขาลงตัวแล้ว
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ
คือพร้อมรวยแล้วตอนนี้
จริง
จากที่รวยอยู่แล้วก็จะรวยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อ่ะต่อ
อ่ะต่อบุญกุศลเทวดาเกื้อกูล
อืม
ดวงจะโดดเด่นหลัง30เมษายนปีหน้า
หลังจาก30 เมษายนคือดวงจะโดดเด่นมาก
อือฮึ อ่าฮะ หลังจาก30ก็ได้เป็นหลังปีใหม่ไทยเนาะถ้าเป็นของไทยเขาก็จะนับหลังจากเมษาเนาะทำความดีหว่านล้อมหว่านไว้ก่อนแล้วจะมีออกดอกออกผลทีหลัง
ใช่ใช่ครับ อืม อืม
มีโอกาสงานใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ่ะยังไงอันนี้
ครับ อ่ะมีโอกาสงานใหม่นะ
อือฮึ
เราเชื่อว่าทางเสียงวิหกเนี่ยทางบอสนกเองเนี่ยเขามีเขาเรียกว่า
โปรเจกต์ไหมอือฮึ
มีโปรเจกต์อีกหลายแขนงเลยที่จะทำขึ้นมา
อืม ค่ะ
อ่ะเสียงวิหกเองไม่ได้ทำแค่วงหมอลำนะครับเสียงวิหกเองยังมีทำเพลงเสียงวิหกเองยังมีรถแห่
ค่ะอืม อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิด
อือฮึ
แล้วเชื่อว่ายังมีอีกหลายแขนงที่เขาคิดเป็นโครงการไว้อยู่อ่ะเขาบอกว่าอาจจะค่อยมีอะไรนะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงใช่ไหมมีโอกาสเริ่มต้นใหม่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมีงานแบบใหม่เข้ามา
อื
มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหมายความว่า
ม
อนาคตอาจมีการขยับขยายนั่นเองมีการขยับขยายทางด้านธุรกิจนั่นแหละถ้าความหมายอะเนาะ
ครับผม ครับครับใช่
บอกว่ามีโอกาสที่จะซื้อไปขาย ซื้อมาขายไปเนี่ยไม่มีขาดทุนมีแต่กำไรว่าอย่างนั้น
อืมฮึอืมฮึเอ๊ะเห็นอีกหนึ่งอย่างพูดถึงว่าหมอลำเสียงวิหกเองนอกจากจะเป็นหมอลำเสียงวิหกวงใหญ่แล้วเขายังมีพงนกพงศกรแบรนด์ใช่ไหม
ใช่
พงศกรแบรนด์ที่เป็นวงเล็กอีกเนี่ยเห็นไหมคือเขาเรียกว่าธุรกิจของเขาตอนนี้กำลังขยาย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีทั้งรถแห่
อ่ารถแห่
มีวงเป็นพงศกรแบนด์
อ่า
เขามี theater อีกนะ
ใช่ theater อยู่ที่
theater เอาเขาเก็บไว้ที่บ้านอ่ะยังมีอยู่คือมีไลฟ์สด
เอออืม
theater มีหลายๆอย่างอืม
ใช่เห็นไหมพูดถึงว่าหัวคิดของนักบริหารมันต้องอย่างนี้แหละแล้วเชื่อว่าธุรกิจที่เขาคิดไว้อะมันจะเยอะกว่านี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ในเครือเนาะ
แล้วตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าบุคลากรของเสียงวิหก
ครับ
น่าจะพร้อมเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกที่แบบว่าตอนนี้เริ่มมีการเขาเรียกว่า โปรโมตตัวเองมากขึ้นและเป็นที่รู้จักมากขึ้นตอนนี้ก็คือทุกคนในเสียงวิหก
อืมฮึ
เขาเรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงหมดทุกคนเลยเล่นโซเชียลนี้แบบเออด
อ่า ใช่ จริงๆจีริงๆการใช้โซเชียลก็สำคัญเนาะเป็นการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเหมือนโปรโมตตัวเองเพราะว่าโซเชียลเป็นสื่อมีเดียที่ใช้ฟรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ฟรีใครใช้มากก็ยิ่งแบบได้รับผลประโยชน์มากถ้าใช้ในทิศทางที่วัดแบบ
ค่ะ
ถูกประโยชน์ถูกทางอย่างเงี้ย่เนาะอืม
ใช อืม แล้วเขาบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะบอกว่า จะสู้แล้วรวยในรอบ12ปีเนี่ย
อืมฮึ
การเงินมะเร็งและในรอบ 12ปี
อ่า สู้แล้วรวยที่สุดในรอบ 12 ปีเราเชื่อว่าเขาสู้มาตลอด
ใช่
แต่ทีนี้ปีนี้อ่ะปี
ค่ะ
2567 เนี่ย
อือฮึ
สู้แล้วจะรวยที่สุดในรอบ 12 ปีอ่ะเชื่อว่าปีหน้าจะต้องปีเป็นปีของบอสนกกับน้องน้องน้องอายแน่นอน
ไอน้องไอก็เข้า12ขวบพอดีนะ
เออนะเห็นไหม
น้องไอเข้า 12 ขวบ
รวยสุดในรอบ 12 ปีเออ
น้องไอเข้า 12ขวบแล้ว11เข้า12 พอดีนะ
อืมปีหน้าก็ 12 เนาะ
ค่ะอืมอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องหนีหาเงินมานู่นนี่นั่นดีหมดเลยมีโอกาสให้ไปไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏไหว้แล้วรวยว่าอย่างนั้นค่ะเป็นแนวทางช่วยเสริมหนุนเป็นกำลังอ่ะมาดูความรักกันสักหน่อย
อ่ะ นะฮะ อืม ครับ ครับผม อืม อ่ะความรักอันนี้คือของน้องอายก็ยังไม่ได้พูดถึงเนาะอันนี้มาดูของบอสนกดีกว่า
อ่ะ อ่ะ เพราะล่าสุดมาเมืองเลยใช่ไหมเขาเปรยเปรยเมืองเลยว่าเขาอยาก
ของพ่อจ๋า อ่า อยากหาแม่ให้น้องอาอยู่ที่เมืองเลยอืม
อ่า อ่า เขาบอกว่าความรักชีวิตมีความสุขในรอบ12ปีใครโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคู่แท้เขาว่าอย่างนั้น
เฮ้ย อืม
อะยังไง
หรือว่าน้องอาจจะได้แม่แล้ว
หรือบอสนกกำลังมีคนคุยหรือยังไงอะไรเราไม่รู้เพราะว่าพูดบนเวทีเลยนะ
อ่า ใช่ไหม
พูดบนเวทีนะพูดได้สองสามครั้งนะอืมพูดถึงสองสามครั้งมาเมืองเลยน่ะ
อื
เออ
มเอ๊ะหรือว่าติดใจอะไรเมืองเลยหรือเปล่า
ยังไง นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
อ่ะต่อสิ
บอกว่าให้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอันนี้ก็คือดีถ้าเกิดคนโสดก็จะได้เจอเนื้อคู่นั่นเองอืม
ไม่แน่นะ
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่พูดเลยขนลุกเลย
ใช่ไหม
ขนหัวลุกเลย
เพราะว่า
ไม่แน่เนาะเนาะ
บอสนกเขาเพิ่งพูดไปเองปกติเขาไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นะ
อื ม ใช่ไหม
อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมา อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมา
แต่พูดถึงว่าถ้าพ่อจ๋าจะมีแฟนนี่ลูกจ๋าเขาไม่ได้แบบไม่ได้ปิดกั้นอะไรใช่ไหมไม่ได้ห้ามใช่ไหม
ก็เขาก็พูดเล่นพูดหัวแหละเขาก็บอกอยากให้คุณพ่อเขามีความสุข
อ่า
เขาก็แซวพ่อเขาเล่นบนเวทีนั่นแหละเขาก็ไม่ได้ปิดอะไรวันนั้นเขาก็มาพูดอยู่เป็นคลิปโดนคลิปอัดออกมาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็อยากให้พ่อเขามีความสุข
อืม ใช่ไหมถ้าพ่อเจอคนที่ใช่แล้วก็คนที่แบบว่าถูกใจจริงๆเนาะอืม
อ่า เขาอยากให้พ่อเขามีความสุขเขาเห็นพ่อเขามีความสุขเขาก็มีความสุขเนาะอายนะเนาะ
อ่า
อ่ะมาดูทางด้านสุขภาพกันสักหน่อย
ครับ
อันนี้ชอบอันนี้มากเลยมีโอกาสเจ็บป่วยจากความดื้ออ่ะนี่ความดื้อ
อืม
น้องอายไงน้องที่ช่วงนี้ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือ ขับมอเตอร์ไซค์ช่วงหนึ่งไง
อืม
พอไปถึงหน้างานตามวิสัยของเด็กเนาะก็จะขับรถเล่นวิ่งเล่นตากแดดบ้างกลางคืนสภาพอากาศช่วงนี้ของเมืองไทยเนาะไปร้องไปรำก็
อืม ครับ อากาศเย็น
เจออากาศเย็นบ้างแล้วมากลางวันตากแดดกลางคืนหนาวขึ้นมาเนี่ยเป็นไข้เจ็บป่วยได้เนี่ย
อืมอืม
ก็เลยว่าเกิดจากความดื้อ
อืม
บางทีคุณพ่อจ๋าพาไปพักตามสถานที่ต่างๆที่มีสระว่ายน้ำน้องก็ชอบเล่นน้ำไง
ครับผม
ก็จะมีโอกาสจากความดื้อของตัวเองนี่แหละ
อืมก็ต้องระมัดระวังด้วยเนาะก็อย่าดื้อมากต้องเชื่อฟังพ่อจ๋า
ก็ต้องฝากใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่ามีโอกาสเจ็บป่วยจากการขาดวินัยทางโภชนาการ
ก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่
กิน หมายความว่าเรื่องการอาหารการกินนี่แหละอาหารการกินอาจจะแบบว่าไปกิน
อ่าฮะ
ต่างๆมันแบบว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บท้องเจ็บท้อง
อย่างนี้ อย่างคนเป็นนักร้องเนี่ยเขาก็ห้ามกินอาหารเย็นห้ามกินนู่นนี่นั่นใช่ไหมแค่กินน้ำแข็งเพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับเรื่องเสียง
อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ
หรือว่าคนทั่วไปนี่แหละกินของแสลงกินของบอกว่าเผ็ดมากมันก็จะแสบท้องปวดท้องได้อะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
อ่ะฮะ เป็นธรรมดาเนาะ อันสุดท้ายค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไหว้
อืม
พระนอนพระนอนอะไรก็ได้ที่เป็นพระนอนทุกวัดได้หมดเลย
ทุกๆวัด อือหือ
แล้วก็พระพุทธเจ้า28พระองค์นี่
อื มครับผมนี่ก็เป็นการเปิดดวงนะครับจากหมอลักษณ์ฟันธงนะครับที่ได้เปิดดวงลัคนาราศีพิจิกนะครับที่ตรงกับราศีของน้องอาอายสกุณาพรกับบอสนกพงศกรนะครับ
อ่ะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างตรงไหมคะถูกอกถูกใจกันหรือเปล่า
ครับผม ครับผม
ส่วนเราสองคนคิดว่าตรงนะ
เนาะ
แอบมีตรงหลายๆหลายๆข้อและยิ่งเรื่องยิ่งความร่ำรวยอะไรเนี่ยอุ้ยดีเชียวดีเชียวตรงเชียวค่ะสุดท้ายสรุปให้นางหน่อย
ครับ อืม ครับผม อ่ะสรุปเหรอ
สรุปเลย
สรุปก็คือ รู้สึกว่าดวงดีมากๆปีหน้าแต่ก็ต้องมีระวังเรื่องเนี่ยสุขภาพบ้างแล้วทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกจะ
เนาะ อ่าฮะ
happy ก็คือบอกว่าคนโส
นี่แหละ
ดจะเจอเนื้อคู่ในปีหน้าปีจะถึงเนี่ย667เนี่ยแหละอ่ะเราก็มารอลุ้นกันว่าจะเปิดตัวเอ๊ะมีหรือยังจะเปิดตัววันไหนอะไรยังไงนะครับ
อ่ะ นี่ ก็มารอลุ้นกันค่ะสุดท้ายเป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าแล้วก็ลูกจ๋าด้วยนะคะเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางในช่วงปีใหม่นี้นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงจ้าสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม อืม สวัสดีครั บ